บทภาวนา เทศกาลเตรียมรับเสด็จและคริสต์มาสสัปดาห์ที่ 1 วันอังคารที่ 3 ธันวาคม 2024 ทรงทำการอัศจรรย์ ใคร่ครวญจากพระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรมยอห์นบทที่ 11 ข้อที่ 33 ถึง 44 พระเยซูทรงสะเทือนพระทัยอีกจึงเสด็จมาถึงอุโมงค์ฝังศพ อุโมงค์นั้นเป็นถ้ำมีหินก้อนใหญ่วางปิดปากอุโมงค์ไว้พระเยซูตรัสว่าจงเอาหินออกเสียมาธาพี่สาวของคนตายจึงทูลพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าศพคงจะมีกลิ่นเหม็นแล้วเพราะว่าน้องตายมา4 วันแล้วพระเยซูตรัสกับนางว่าเราบอกเธอแล้วไม่ใช่หรือว่าถ้าเธอเชื่อก็จะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพวกเขาจึงเอาหินออกพระเยซูแหงนพระพักตร์ขึ้นตรัสว่าข้าแต่พระบิดาข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงโปรดฟังข้าพระองค์ข้าพระองค์ทราบว่าพระองค์ทรงฟังข้าพระองค์อยู่เสมอแต่ข้าพระองค์กล่าวอย่างนี้ก็เพราะเห็นแก่ฝูงชนที่อยู่ที่นี่เพื่อพวกเขาจะได้เชื่อว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มาเมื่อตรัสอย่างนั้นแล้วพระองค์ทรงร้องเสียงดังว่าลาซารัสออกมาเถิด คนตายนั้นก็ออกมามีผ้าพันมือและเท้าและที่หน้าก็มีผ้าพันอยู่ด้วยพระเยซูตรัสกับเขาว่าจงแกะผ้าที่พันออกแล้วปล่อยเขาเถิด เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราได้เรียนรู้กันมาตั้งแต่เป็นเด็กระวีแล้วก็คงมีคำถามว่ามันเป็นไปได้อย่างไรซึ่งคำตอบก็มีอยู่ง่ายๆว่าในพระเจ้าไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ซึ่งเราก็ไม่ติดใจอะไรอีกจำได้เลยว่าพระเยซูทรงช่วยลาซารัสให้ฟื้นจากความตายหรือฟื้นคืนชีพขอเชิญชวนผู้อ่านได้อ่านความต่อไปนี้ซ้ำอีกครั้ง พระเยซูทรงแหงนพระพักตร์พระองค์ขอบพระทัยพระบิดาบนสวรรค์ที่ทรงฟังคำอ้อนวอนของพระองค์จากนั้นพระเยซูทรงบอกลาซารัสด้วยเสียงอันดังให้ออกมาจากถ้ำลาซารัสเดินออกมาคนเป็นอันมากที่เห็นปาฏิหาริย์ครั้งนี้เชื่อแล้วว่าพระเยซูคือพระผู้ช่วยให้รอดพระธรรมยอห์นบทที่ 11 ข้อที่ 41 ถึง 45 เมื่อเป็นผู้ใหญ่ได้ศึกษาได้พูดคุยกับผู้รู้ต่างกรรมต่างวาระก็มาถึงจุดสำคัญของเรื่องเรื่องนั้นก็คือเรื่องที่พระเยซูทรงถูกจับทรงถูกตรึงทรงสิ้นพระชนม์บนกางเขนและที่สุดของเรื่องคือการฟื้นคืนพระชนม์นี่คือเรื่องการทำอัศจรรย์ที่สำคัญที่สุดที่ว่าสำคัญที่สุดเพราะเรื่องนี้คือหัวใจของคริสตศาสนาก็ว่าได้เพราะอะไรเพราะการทนทุกข์ทรมานบนไม้กางเขนความเจ็บปวดที่พระองค์ทรงได้รับเป็นเครื่องหมายของการไถ่โทษบาปของผู้ที่เชื่อและติดตามพระองค์และนี่คือข่าวดีนี่คือพระกิตติคุณ ปกติแล้วเราชาวคริสต์ได้เรียนรู้เรื่องการทำอัศจรรย์ของพระเยซูอยู่มากมายหลายเรื่อง แต่มีคำถามว่าจริงๆแล้วพระองค์ทรงทำการอัศจรรย์อยู่กี่เรื่อง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ พระกิตติคุณทั้ง4เล่มบันทึกการทำอัศจรรย์ของพระองค์ไว้ ทั้งเรื่องการรักษาคนหูหนวก ตาบอด เป็นใบ้ เป็นง่อย คนเป็นโรคเรื้อน คนง่อย ลุกนั่ง เดินยืนไม่ได้ สมัยนี้เรียกว่าป่วยติดเตียง และการเจ็บไข้ได้ป่วยสารพัดแบบ การเสกขนมปัง5ก้อน และปลา2ตัว เพื่อเลี้ยงคน 5,000 คน และยังมีเหลือ การที่ทรงดำเนินบนน้ำ การที่ทรงห้ามพายุ การลากอวนจับปลา การไล่ผี และอื่นๆ รวมๆแล้วไม่น้อยกว่า 60 เรื่อง นอกจากนี้คือเรื่องสำคัญที่สุดที่กล่าวข้างต้น คือการฟื้นคืนพระชนของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นเจ้าแห่งการทำการอัศจรรย์จริงๆ จึงไม่แปลกอะไรที่เราอธิษฐานขอการทรงนำในการดำเนินชีวิต และผมเชื่อว่าพวกเราหลายๆคนได้มีประสบการณ์กับการทำอัศจรรย์ในชีวิตของเรา แต่หลายๆเรื่องเป็นเรื่องส่วนตัวของเราจริงๆกับพระองค์ และนี่คือสาเหตุของชาวคริสต์หลายๆคนได้เป็นพยานและบางท่านก็ได้กล่าวคำเป็นพยานต่อเพื่อนชาวคริสต์ด้วยกัน บางคนก็เป็นพยานต่อคนหรือกลุ่มเล็กๆ หรือบ้างก็ในโบสถ์ ถ้าเราเชื่อเราจะมีประสบการณ์ที่พระเจ้า พระเยซูจะทรงทำการอัศจรรย์ในชีวิตของเรา ขอจบบทภาวนาบทนี้ด้วยพระธรรมลูกาบทที่ 1 ข้อที่ 37 ที่ว่า เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ หัวข้ออธิษฐาน 1. อธิษฐานเผื่อผู้ที่ต้องการปาฏิหาริย์จากพระเจ้าให้พบความยิ่งใหญ่ สันติสุข ความเรียบง่าย และคำตอบที่มาจากพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ 2. ขอให้พวกเราถวายเกียรติและขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับความมหัศจรรย์จากพระคำของพระองค์และพระราชกิจที่มีต่อเรา